มาอยู่ที่คันที่สี่นะพี่น้องเด้ออยู่บ้านหนองขามอำเภอเมืองนะครับ ทางที่เข้าไปเขื่อน นะครับตัวเขื่อนลำปาวนะครับ ตรงสามแยกนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นอำเภอเมืองนะครับอำเภอยางตลาดนะครับตัวนี้อยู่นี่ นะครับตรงที่ขึ้นไปเขื่อนลำปาวนะครับ เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปดสีส้มนะครับนี่ตัวนี้แหละ อยู่บ้านหนองขามนะครับ อยู่เลาะๆเขื่อนเฮานี่แหละครับตัวนี้ นี่ครับฝนก็ตกทุกมื้อทุกมื้อนะครับเด้อ ครับสี่สิบแรงนะครับ ทีมงานเฮาก็ เมื่อวานก็ติดสามเครื่องนะครับมื้อนี้ก็ที่เอาอีกสองเครื่องนะครับ เป็นห้าเครื่องรอบต่อไปจังสิไปพอกันหกเครื่องนะครับ หกเครื่องสิขึ้นสาย อุดร บึงกาฬหนองคายนะครับ แล้วก็สิมีสกลนครแถมท้ายมา คันหนึ่งนะครับเมื่อวานเพิ่นโทรมาสั่งนะครับเป็น เอ็ม ห้าพัน นะครับรถเก่านะครับ นะครับรถรุ่นเก่า รถหัวเหลี่ยมนะครับ นี่ครับพี่น้อง อีเลียคันหนึ่งอยู่เทิงรถนะครับเด้อ นี่แหละอยู่บ้านหนองขามพี่น้องคอยจะติดตามเบิ่งผลงานเฮาได้นะครับ ทางหลายๆช่องทางนะพี่น้องเด้อ แดดออกแล้วติดเท่าเจน นี่ล่ะมันค่อยสีแห้งเร็ว <laughs> ครับเมื่อวานก็เห็นยามแรงๆนะครับผม อยู่พุ่นละอยู่ตำบล จุมจันทน์นะครับเมื่อวานนี่คันที่สามคันที่สี่มาอยู่พี่ อยู่ยางตลาดอำเภอเนี่ยอยู่ สารคามบ่พี่น้อง นะครับ ติดไปประมาณชั่วโมงกว่านะครับสองชั่วโมง อยู่ที่บ้านหนองขามนะครับตัวนี้ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด แยกระบบ บอก control ไม้สีส้มนะครับติดสติ๊กเกอร์งามๆให้เลยนะครับ ตัวนี้ ครับเดี๋ยวสิยกให้เบิ้งพี่น้องเด้อ นี่พอแล้วก็เดี๋ยวมายกมันนะครับทั้งรับจ้างน้ำแน่ ถอนของเจ้าของน้ำแน่นะครับ นะครับติดสติ๊กเกอร์งามๆให้เลยนะครับ แล้วก็จะไปบรบือต่อเลยนะครับ คันที่ห้านะครับของรอบนี้นะครับรอบหน้ายังไม่พอกันอยู่พุ่นละครับอุดรหกเครื่องรวดเลยนะครับอุดร สายไฟถึงวะ ครับ เลยสายไฟนะพี่น้อง นะครับ นะครับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรเขากับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับโทรเข้ามาได้นะครับ ทรงสวยแข็งแรงเหล็กรางน้ำนะครับเพราะว่าจระบีไม่ให้เบิดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้เบิดทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับถอดได้เบิดนั่นแหละทุกชิ้นส่วนถอดได้เบิดนะครับ ถอดออกถ้าบ่ขี้คร้านนั้นประกอบก็ถอดได้เบิดแล้วครับ นะครับสูงพร้อมพี่น้อง สามารถยืดคอออกไปได้อีกนะครับอีกเป็น หลายเติบนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันแข็งแรงเราก็เอาซ้ำนี่แหละพอดีนะครับ เขาจะได้ยกได้ หนักๆแล้วก็รถเขามันน้อยเขาเขาถ้าเขายืดไปไกลเดี๋ยวมันจะโยกนะครับรถเขามันสี่สิบแรงหนึ่งนะครับ แห่งใกล้ตัวรถเท่าไรแห่งดีนะครับน้ำหนักมันที่ได้ใกล้ตัวรถการเดินรถการยกมันที่บ่ได้โยกนะครับมันที่เป็นข้อดีสำหรับเขามากกว่านะครับ แล้วที่สำคัญคอเขาจะได้แข็งแรงพร้อมนะครับ ถ้าออกไปไกลๆมันก็ รถก็สิโยกคอก็ส่วนมากก็สิบ่ค่อย แข็งแรงเพราะว่าส่วนมากพากันยกมีแต่บักหลายๆเลยนะครับ ยกทีละสองผืนเต็มๆเนี่ยก็พอแห้งแล้วครับ การพวกซีลล้อหน้าเขาแตกเขาหัวน้ำนะครับ ถ้ายกหลายมันก็บ่ดีกับตัวรถเขาน้ำนะครับ นี่ครับ หัวอัจระบีก็มีเด้อครับเด้อ ซ้ายขวามีเบิดแล้วก็ตัวนี้ก็มีนะครับ นี่ ข้างล่างอีกนะครับ ข้างหน้าอีกสองนะครับอัดอัดหัวจระบี นะครับมีทุกอย่างเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็ดึงใกล้มือนะครับเขาเฮ็ดใกล้มือไว้ที่มากที่สุดมันดีนะครับ มันที่นี่แหละครับคนขับมันที่ได้จังหวะโยกพอดีนะครับ ถ้าไกลๆมันได้ยื้อแล้วมันบ่ดีนะครับ มันตีให้เขาเมื่อยซ้ำไปอีกพร้อมนะครับโอเคพี่น้องเขาไปพอกันอยู่บอระบือต่อเลยนะครับ